Hello, good afternoon, student in ประถม 1. Welcome to English class. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้คาบบ่ายเรามาเจอกับวิชาภาษาอังกฤษนะคะ English with Kru Nur สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ เราจะเรียนกันในหัวข้อ My House. My house. My ก็คือของฉัน house ก็คือบ้าน ดังนั้นคำว่า my house แปลว่า บ้านของฉัน นักเรียนลองสำรวจบ้านของนักเรียนเองดูสิคะว่า บ้านของนักเรียนมีห้องอะไรบ้าง อ้าว นักเรียนทราบไหมคะว่าห้องต่างๆในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าอะไร อ้าวเดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆ ภายในบ้านกันเลยนะคะ นักเรียนดูที่คำแรกนะคะ นักเรียนอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ House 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 H O U S E house house แปลว่า บ้าน ต่อไปเรามาดูห้องต่างๆ ภายในบ้านของเรานะคะ ห้องที่ 1 bedroom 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 B E D R O O M bedroom bedroom แปลว่า ห้องนอน ต่อไปห้องที่สอง bathroom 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 B A T H R O O M bathroom bathroom ก็คือ ห้องน้ำ ต่อไปห้องที่สาม kitchen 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 K I T C H E N kitchen kitchen แปลว่า ห้องครัว และห้องสุดท้ายนะคะ living room living room living room L I V I N G R O O M living room living room ก็คือห้องนั่งเล่น ค่ะนักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องต่างๆภายในบ้านแล้วใช่ไหมคะต่อไปนักเรียนก็เอาแบบฝึกขึ้นมานะคะ เปิดไปหน้าที่ 3 ใบงานที่ 1 เรื่อง My House ค่ะในใบงานนี้นะคะคำสั่งมี2คำสั่งด้วยกัน ข้างบนเขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์เกี่ยวกับชื่อห้องต่างๆภายในบ้าน นักเรียนจับคู่ห้อง ทางซ้ายมือจะเป็นภาพห้องใช่ไหมคะ ส่วนทางขวามือจะเป็นคำศัพท์ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้องเลยนะคะ ส่วนด้านล่างให้นักเรียนฝึกเขียนคำศัพท์ชื่อห้องต่างๆตามรอยประ นักเรียนคัดลายมือตามรอยประให้สวยงามนะคะ ค่ะสำหรับคาบนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า See you again next week. Goodbye.